2565 มกราคม ตอนนี้รายการคุยทุกเรื่องกับสนธิมีแอปพลิเคชันสมบูรณ์แบบละแอปพลิเคชันนี้ใช้ชื่อว่า SONDHI APP แอปพลิเคชันนี้ท่านผู้ชมดาวน์โหลดได้ที่ iOS ที่ Apple Store แล้วก็ Google Play ใช้ได้ทั้ง iOS ของ iPhone และก็ Android ของ Google นะฮะหรือของโทรศัพท์ที่ใช้ Android ได้หมดทุกอัน เมื่อท่านผู้ชมดาวน์โหลดแล้วในช่วงนี้เนี่ยยังไม่คิดเงินท่านผู้ชมเข้าไปดูได้เลย มีหลายหัวข้อมาก มีรายการคุยทุกเรื่องสนธิของเก่าๆหลายรายการรายการของคุณโสพลองค์การคุณนงวดีถนิมมานอาจารย์สุดารัตน์แล้วก็เราจะมีรายการสนธิเอ็กซ์เพรสก็คืออีกหน่อยเนี่ยท่านผู้ชมหลายท่านท่านบอกว่ารายการคุยทุกเรื่องสนธินั้นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันช้าไปเรากำลังจะเตรียมตัวที่จะจัดตอนกลางอาทิตย์ประมาณวันพุธนะขึ้นมาเป็นสนธิเอ็กซ์เพรสจะไม่ยาวจากครึ่งชั่วโมงแต่จะเอาประเด็นสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราออกรายการวันศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารและวันพุธมีอะไรบ้างเราก็จะมาคอมเมนต์โดยตัวผมที่เป็นคนทำนะฮะส่วนที่ Express นี้จะออกทุกๆวันพุธแต่ว่ากำลังจะจัดคิวให้ลงที่แอปพลิเคชันอย่างเดียวใน Facebook ไม่ลงเรื่องที่จะมีคนเข้ามาขอแสดงความยินดีด้วยคุณสโรชาพรอุดมศักดิ์กลับมาจะร่วมงานกับเราอีกครั้งหนึ่งมีคุณเก๋อุศนีเอกอุศนีนะฮะมีการผนึกข่าวต่างประเทศที่ท่านผู้ชมจะหาชมที่ไหนไม่ได้เลยเรากำลังมีเจรจากับทีมผลิตอีกหลายทีมมีเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมข่าวคราวเกี่ยวกับประเทศจีนแล้วมีรายการสุขภาพของอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ที่พูดเรื่องราวเกี่ยวกับโรคระบาดและการดูแลตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมาโดยที่ไม่ต้องเกรงใจว่า Facebook จะบล็อกหรือ YouTube จะบล็อกไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมาแล้วแล้วก็มีรายการกีฬาเราก็มีฮะของอาจารย์สุวัฒน์กลิ่นเกษรหรือที่เขาเรียกว่านาติงมีหนำซ้ำท่านผู้ชมครับแอปนี้มีรายการสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกหลานท่านชื่อเรียกว่า Happy English มีการสอนพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันมีการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสอบ GAT GAT PAT PAT แล้ว SAT SAT ด้วยนอกจากนั้นเรายังมีรายการข่าวต่างๆที่ผมและทีมงานคัดกรองมาให้โดยเฉพาะว่าท่านผู้ชมต้องรู้เป็นทั้ง text และภาพที่กล่าวมาเนี่ยเป็นเพียงเนื้อหาในช่วงเริ่มต้น Soft Launch เท่านั้นแอปพลิเคชันนี้สามารถจะเพิ่มหมวดหมู่เพิ่มรายการในรูปแบบไลฟ์ชมย้อนหลังได้อีกไม่อั้นซึ่งทางผมและทีมงานจะใส่เข้าไปเพิ่มมากๆขึ้นท่านผู้ชมถามว่าแอปพลิเคชัน SONDHI APP คืออะไร มันคือ Netflix ทางปัญญาท่านผู้ชมครับ แล้วก็เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำแอปพลิเคชันแบบนี้ ท่านผู้ชมจะเข้ามาดูได้ฟรีจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าท่านผู้ชมรักผมแล้วอยากจะได้ปัญญา ผมขอเดือนละ 99 บาท วันละ 3 บาท 30 ตังค์เพื่อแลกกับเรื่องราวต่างๆที่จะเสริมปัญญาให้ แล้วอีกหน่อยเนี่ยเราก็จะจัดคิวแล้ว ทุกวันนี้เราออกคุยทุกเรื่องสนธิในขณะเนี้ย รายการณเวลานี้ที่แอปก็ออกอยู่ เหมือนกันเป๊ะเราใช้ระบบสตรีมมิ่งของบริษัท Tencent ซึ่งคุณภาพเสียงสีเป๊ะ แล้วท่านผู้ชมสามารถใช้ mirror ขึ้นจอทีวีได้ทันทีเลยนะครับ ในปี 2565 เนี่ยมีทางเหตุการณ์ทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี นวัตกรรมอย่างรวดเร็วมาก SONDHI APP จะเอาเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้มาส่งถึงมือถือท่านผู้ชมได้ตรงจุดตรงประเด็นและทันท่วงทีที่สุด ทั้งหมดนี้ผมขอรับประกันด้วยประสบการณ์ในแวดวงสื่ออันยาวนานของผมถึง 50 กว่าปี ซึ่งท่านผู้ชมทราบอยู่แล้วว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ยืนไม่เปลี่ยนชื่อ นั่งไม่เปลี่ยนแซ่ฝนจะตกฟ้าจะร้อง แดดจะออกพายุจะมาฟ้าฝนกระหน่ำมองไม่เห็นทาง แต่พอฟ้าแจ้งอีกครั้งท่านผู้ชมเห็นผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง หลายๆ เรื่องที่แอปนี้มาลงจะไม่มีปรากฏใน Facebook ทำไมต้องทำเช่นนี้ท่านผู้ชมครับ เนื่องจากช่วงหลังนั้น Facebook มีนโยบายเปลี่ยนไปละ Facebook จะส่งเสริมการขายของหน้า Facebook โดยที่เขาจะลดการมองเห็นเนี่ยลงมา สมมุติว่าเราเนี่ยนะฮะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทุกๆ EP เนี่ยทุกๆ รายการวันศุกร์จะมีคนเข้ามาดูเราประมาณ 2 ล้านคน ตอนนี้ยอดเราลดเหลือ1.5 ล้านเพราะว่าคนที่มาดูจำนวน1.5 ล้านคนเนี่ยเป็นคนที่ดูประจำเขาไม่ได้เปิดกว้างให้คนที่ไม่เคยเข้ามาดูเข้ามาดู มันก็เลยทำให้ยอด Follow เราเนี่ยยังคงอยู่คงที่ที่ 3,470,000 follow ซึ่งนิ่งมาตลอดเหตุผลที่นิ่งมาตลอดเพราะว่าคนที่เข้ามาดูคือแฟนเก่าๆทั้งสิ้น คนที่มี follow แล้วก็มีเสียงเตือนเข้ามา ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ไม่มีใครเข้าใหม่เพราะเขาปิด แล้ววิธีการให้คนดูเห็นมากขึ้นต้องทำไงท่านผู้ชม ต้องจ่ายเงิน Facebook เสียเงินค่า boost ทุกวันนี้เนี่ยคนที่ขายสินค้าเนี่ยที่เคยมีคนเข้ามาดูประมาณสักแสนกว่าคนเนี่ยเหลือหมื่นกว่าคนโวยวายกันใหญ่แต่ตัวเองต้องขายของก็เลยต้องเอาเงินก้อนนี้ก้อนหนึ่งเอาไปจ่าย Facebook Facebook มันก็จะ boost ยอดคนดูให้ดู ไม่ใช่เกิดที่กับผมอย่างเดียว ทุกเว็บทุกเพจ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Standard เพจของอีจันหรือเพจอะไรทุกคนยอดตกหมด ถ้าใครต้องการที่จะ boost ให้คนดูมากขึ้น ต้องเอาเงินจ่าย Facebook ของผมไม่เคยจ่าย Facebook และไม่คิดที่จะจ่าย ด้วยเหตุนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยโดน Facebook กับ YouTube บล็อกมาหลายครั้งแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องวัคซีน เรื่องฟทจและจะมีเรื่องอีกหลายเรื่องในอนาคตข้างหน้า ที่เราจะพูดความจริง แต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นนโยบาย Facebook YouTube ไม่ยอมรับเขาก็จะใส่โค้ดลงไปในปัญญาประดิษฐ์เขา AI Artificial Intelligence ถ้ามีเรื่องนี้ขึ้นปั๊บเขาก็จะบล็อกทันที ผมก็เลยคิดว่าเราเนี่ยขอยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่ได้ นั่นคือที่มาของการพัฒนาแอปของเรา ในการทำแอปนี้ค่าใช้จ่ายสูงมาก เราพัฒนามาปีกว่าแล้วท่านผู้ชม กว่าจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วติดต่อ Tencent มาสรุปเบ็ดเสร็จ ทำมาปีกับอีก 4 เดือนเพิ่งจะเสร็จ แล้วก็ทดสอบระบบอยู่ แล้วก็ระบบตอนนี้ประมาณ 98% เหลืออีก 2% แก้ความผิดเล็กๆ น้อยๆนะฮะที่สำคัญเราต้องการความชัดเสียงดีทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ คิดซะว่า เป็นการซื้อปัญญา เดือนละ 99 บาทที่ท่านหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้ว ลำพังแค่ ท่านผู้ชมที่มีลูกหลานที่ต้องการเรียนภาษาอังกฤษก็เข้าแอปนี้ดู เรียนภาษาอังกฤษได้เลยซึ่งเรามีอยู่ 30-40 ตอนเราแอบทำมันเงียบๆซุ่มเงียบๆทำข่าวต่างประเทศเราจะโด่งดังมากซึ่งไม่มีใครสู้เราได้เลยแม้แต่นิดเดียวตลอดจนข่าวร้อน breaking news ในอนาคต ก็จะขึ้นมาทันที ให้ท่านผู้ชมรับทราบนะว่ามีข่าวสดเข้ามาแล้วข่าวด่วนเข้ามาแล้ว นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ในชีวิตประจำวันนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ จะขาดไม่ได้ อีกอันหนึ่งคือดาราของเรานิวส์วันคือคุณนพรัตน์พรวนสุขหรือคุณนกก็จะเอารายการของคุณนกไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวลึกปมลับหรือว่าเรื่องถอนหมุดข่าวหรืออีกหลายต่อหลายเรื่องคุยบางเรื่องกับนพรัตน์พรวนสุขเอามาลงในที่นี้ด้วยและเราก็จะมีอีกหลายรายการที่ใน Facebook เราไม่ลงใน YouTube ไม่ลงนะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูเราเนี่ยประมาณล้านกว่าคนทุกวันนี้ผมเชื่อว่าเป็น FC เราเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่วยสนับสนุนกันหน่อยเดือนมีนาคมวันที่1มีนาคมเราไม่ใช่ได้99บาทนะครับ เราโดนหักไปประมาณ 15-20% จากแอปต่างๆเหล่านี้เราได้จริงๆฮะประมาณ70บาท70บาทต่อท่านผู้ชม1ท่าน นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วค่าใช้จ่ายเราสูงมากเนื่องจากว่าเรามีทีมงานที่ใหญ่ แล้วค่าใช้สตรีมมิ่งของเขาเดือนละเป็นล้าน แต่เราจำเป็นต้องทำเพราะว่าเราไม่สามารถจะพึ่งจมูกของ Facebook และก็ YouTube หายใจได้อีกต่อไป เราต้องหาทางเลือกเรา แล้วก็มีความเป็นไปได้ไหมท่านผู้ชมอีกหน่อย พอเรามีท่านผู้ชมสมัครเป็นสมาชิกมาก เราก็อาจจะไม่ออกที่ Facebook กับ YouTube อีกต่อไปท่านผู้ชมครับก็จะออกที่แอปนี้ที่เดียวเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชม ต้องการจะเป็น คนที่ได้ปัญญา อย่าลืมท่านผู้ชมสมัครเป็นสมาชิกของ SONDHI APP เริ่มตั้งแต่วันที่1มีนาคมจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ยังดูฟรีอยู่ครับท่านผู้ชมครับ